สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการเสรีดราม่านะครับทุกเรื่องราวดราม่าในสังคมไทยในสัปดาห์นี้วันนี้คุยกันแน่นอนสวัสดีอาจารย์เลยอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก๊อฟย้ำทุกครั้งที่เปิดรายการก๊อฟยังห่วงเรื่องของโควิด ที่ยังอยู่รอบๆตัวเราจริงๆวันนี้ในเนื้อหาที่เขาเตรียมมาเนี่ยมีการดราม่าเรื่องโควิดด้วยแต่คุยสถานการณ์ทั่วไปก่อนอาจารย์
คือยังไงมันก็ต้องห่วง
ครับ
ครับนะครับถึงแม้ว่า เราจะดึงลงมาได้เป็นเลขร้อยกว่า
อ่า ครับ
และอีกไม่กี่วันเราคงจะดึงมาได้เลขสองหลัก
อ่า
นะครับ แต่เรื่องอย่างนี้มันไม่เข้าใครออกใคร
ครับ
ทุกโรคที่เกิดขึ้น
ครับ
มันไม่ได้หายไปจากโลกนี้นะคะ
อ่ามันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ
ไม่ว่าซาร์ไม่ว่าเมอร์ไม่ว่าไข้หวัดนกหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่การที่เราเนี่ย ได้ immune ก็หมายความว่ามีภูมิคุ้มกันแล้วจะได้การฉีดวัคซีนหรือก็ได้เป็นแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยก็พอจะหลุดรอดออกมาได้นะคะแต่เวลานี้เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้รับวัคซีนกัน
ครับ ครับ
นะคะเราจึงต้องดูแลตัวเราเองพี่ว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราคงจะกระชากลงมาได้เป็นเลขสองหลัก
อ่ะ
นะคะและสุดท้ายเราก็จะเหลือเลขหลักเดียว
คือกลับไปช่วงสงบสงบอย่างที่เราเคยเป็นมา
อ่าเพราะตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะจากเก้าร้อยกว่าเนี่ยตอนนี้เหลือร้อยกว่าแล้ว
ใช่ครับร้อยกว่าคนเนี่ยร้อยหกสิบหกคน
นะคะ ใช่แล้วก็ร้อยกว่าเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงการที่
ครับ
เขาเข้ามา สงสัยตัวเองแล้วเข้ามาเนี่ยก็คือแค่สี่สิบกว่าคน
ครับ
ที่เหลือนอกนั้นก็มาจากต่างประเทศบ้างหรือมาจากการที่เราไปตรวจตามโรงงานด้วย
ครับ
พี่เนี่ยพูดกับลูกน้องพี่มานานแล้วนะพี่บอกว่าตอนนี้มันเยอะนะไอตอนที่ได้แปดร้อย เก้าร้อยนะพี่บอกเพราะเขาตรวจโรงงานเยอะมาก
อ่าเขาก็บุกเข้าไปตรวจเพื่อจะแบบ
แต่ต่อไปเนี่ยพี่ก็เคยพูดกับก๊อฟต่อไปโรงงานมันก็จะเหือด คือมันก็ไปตรวจจนครบโรงงานเมื่อเราตรวจไปครบโรงงานเนี่ยจำนวนคนมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆเขาเริ่มจากโรงงานใหญ่ๆที่มีคนเยอะๆจนกระทั่งเหลือโรงงานเล็กๆ
ครบแล้วใช่ ครับซึ่งซึ่งจริงๆการทำอย่างนั้นของเอ่อหน่วยราชการก็คือว่า เป็นการทำงานเชิงรุกแหละอย่างน้อยถ้ามีคนที่คิดว่าจะเป็นอยู่ก็ไปตรวจซะ
เขาหาเชื้อเพลิง
อ่าจะได้ดูแลกันได้
เขาหาเขาหาทุ่นฟืนนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ทุ่นฟืนเนี่ยมันเข้าไปในกองไฟ
ครับ
เพราะถ้าเกิดทุ่นฟืนเข้าไปในกองไฟเรื่อยๆไฟมันจะไม่ดับ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็หาทุ่นฟืนเพื่อจะกำจัดทุ่นฟืน และเสร็จแล้วก็เอาคนเหล่านี้ไปอยู่ในโรงพยาบาลสนามซึ่งมันเท่ากับการดึงทุ่นฟืนออกจากกองไฟ
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นไฟมันก็ไม่ใช่เป็นไฟสุมขอนในที่สุดไฟมันก็มอด
ดังนั้นทำอย่างนี้มันก็หมายความว่าเราจะพอควบคุมได้ในระดับหนึ่ง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราต้องการนะหนึ่งภาวะผู้นำของบิ๊กตู่
ครับ
สองความสามารถและการร่วมมือของหมอ
ครับ
สามการบริหารการจัดการของฝ่ายปกครองซึ่งได้แก่ผู้ว่า
ครับ
นะคะแล้วก็สี่ความร่วมมือของประชาชน
อันนี้สำคัญมาก
ถ้าสี่ส่วนนี้ร่วมมือกันยังไงเราก็ดับไฟได้นะคะจะเห็นได้ว่าเมื่อตอนที่เราเป็นศูนย์มาหลายวันหลายเดือนเนี่ยนะคะเราก็ประมาทการตก
ครับ ครับ
แต่พอเกิดขึ้นที่สมุทรสาครเมื่อวันที่สิบแปดธันวา จากนั้นมาเนี่ยนะคะแม้แต่หมออุดมศิลป์เองเนี่ยนะคะ การที่ท่านหายหน้าไปและให้คนอื่นมาทำเนี่ยท่านเองก็คงวางใจแล้วก็เลยคิดว่าคงไม่จำเป็นต้องอะไรอะไรมากๆท่านก็ให้หมอบุ๋มมาบ้างให้หมอเบิร์ตมาบ้างแต่ในที่สุดเนี่ยเมื่อมันมีกองไฟกองใหญ่เกิดขึ้นหมอทวีสินก็โผล่ออกมาอีกครั้งหนึ่งในการที่จะมาชี้แจงมาอะไรต่างๆนะฮะ
อา
เพราะฉะนั้นเมื่อวันที่สิบแปดธันวาเกิดขึ้นเราก็มีการบริหารจัดการกัน ซึ่งการบริหารการจัดการครั้งนี้เนี่ยถ้าเราติดตามมาเราก็จะรู้ว่า หมอมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากกว่าครั้งที่ติดที่สนามมวยนะคะตอนติดที่สนามมวยนั้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเรามางุมมางาหราอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับแต่พอมารอบนี้เรารู้ละวิธีการจะดำเนินการยังไงจะจัดการยังไงดังนั้นเนี่ยเราจึงคิดว่าสองเดือนเอาอยู่
ครับ
พี่เคยพูดกับก๊อฟแล้วว่าพี่คาดว่าสองเดือนเอาอยู่เนี่ยพี่คาดจากอะไร
ครับ
พี่คาดจากการที่รัฐบาลให้การเยียวยาสองเดือน
อา
อ่าพี่ว่ารัฐบาลต้องฟังสบคมาแล้วนะคะว่า
ว่า สองเดือนก็รอด
ภายในสองเดือนเนี่ยน่าจะจัดการได้ รัฐบาลจึงไม่ได้ให้สามเดือนหรือสี่เดือนแต่ให้สองเดือนนะฮะ
อา
ถ้าเอาไม่รอดก็ค่อยว่ากัน คือถ้าประกาศไปแล้วเนี่ยให้แล้วเอาคืนมาลือนี่ตายนะคะ
ไม่ได้ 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 ถ้าประกาศไปแล้วไม่ได้
คือถ้าประกาศว่าจะให้สี่เดือนแล้วให้สองเดือนนี่ไม่ได้ไม่มีใครยอมก็สองเดือนไปก่อนแต่ถ้าสองเดือนเนี่ยมันเกิดเอาไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะเพิ่มเติมได้แต่ตอนนี้พอให้สองเดือนปั๊บพี่คาดการเลยพี่บอกว่าเขาต้องรู้ว่าสองเดือนเอาอยู่เขาจึงให้แค่สองเดือน
ก็ต้องให้สี่เดือนอา อา ซึ่งจริง ๆ ก็ สอง เดือน เนี่ยครับ เกือบจะ สอง เดือนแล้ว จริง ๆ ก็เราก็เอาอยู่จริง ๆ เพราะจำนวนมัน
ก็ตอนนี้มันก็คือวันที่สิบกว่าเองมันก็เหลืออีกครึ่งเดือน
มันก็ลดใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดึงจากเก้าร้อยมาจนถึงร้อยกว่าเนี่ยเราทำได้ฉันใดไอ้ร้อยกว่าจะดึงลงเป็นเลขสองหลักหนึ่งหลักมันย่อมทำได้ภายในสิบสี่วันนี้แล้วถ้าก๊อฟดูนะคะ
เนาะ ครับ
สีก็เปลี่ยน
อา สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว
นะ
จะเห็นว่าสี
แดงเป็นส้มส้มเป็นเหลืองเหลืองเป็นเขียวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็วางใจได้แล้วก็ตอนนี้นะจังหวัดที่ ถึงแม้เราจะติดนะครับมากจังหวัดนะคะเหลือจังหวัดที่ไม่เคยติดเลยเนี่ยเพียงแค่สิบกว่าจังหวัดแต่ถ้าก๊อฟดูนะคะ
ครับ
ประมาณเกินกว่าสามสิบจังหวัดนะหนึ่ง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 อย่างเงี้ยมันไม่ได้มากมายก่ายกองมันก็มีจังหวัดที่มากก็อย่างเช่นกรุงเทพที่มากสมุทรสาครที่มากและอาจจะมีจังหวัดซึ่ง
หนึ่งอา ๆใช่มันก็จะไม่ได้ตัวเลขที่สูงมาก
เคยมีเหตุมาก่อนหน้านี้ก็คือจังหวัดที่มีการพนันต่างๆทั้งหลายแต่ขนาดจังหวัดที่มีพนันนะคะ
ก็ยังลด
ระยองเนี่ยยังประเภทเมื่อวันก่อนที่ติดคนเดียว เขารอดมาหลายวันแล้ว
อ่ะว่าด้วยเรื่องการที่เราเอาอยู่เราเอาอยู่แล้วในแง่ของเรื่องวัคซีนนะครับอาจารย์
ก็เรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับฟังหมอเขา
ครับ
ไม่ต้องไปฟังที่คนอื่นโพสต์คนอื่นรู้เรื่องอะไร นะครับหมอเขาชี้แจงทุกอย่างจะบอกให้นะครับคนที่ยังโพสต์เรื่องราวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ไม่รู้ฟัง
คือไม่ได้ไม่รู้เรื่องแล้วนะจริงๆรู้เรื่องแล้วแต่นี่ไม่รู้ฟังแล้ว
ไม่รู้ฟัง อ่า
คือไม่ฟังเลย
หมอเขาก็บอกแล้วว่าเขาติดต่อกันยังไงทำไมสยามไบโอไซเอนซ์จึงได้เป็นผู้ผลิตเราสั่งตรงไหนอะไรยังไง และจะมาตอนไหนยังไงบ้างชัดไปหมดทุกอย่างนะคะเรามีสถาบันวัคซีนแห่งชาติเป็นผู้รับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่เรื่องนี้ก็ยังไปโยนใส่รัฐบาลอยู่นั่นแหละ
ครับ
มันไม่ใช่ นะคะแล้วคนที่เลือกสยามไบโอไซเอนซ์ก็ไม่ใช่รัฐบาลเลือกแอสตราเซเนกาเขาเป็นคนเลือก
อ่า จะบริษัทเขาเลือกบริษัทเขาเลือก
แล้วเขาไม่ได้เลือกบนพื้นฐานว่าเป็นบริษัทขาดทุนขาดทุนขาดทุนที่ต้องไปช่วยเหลือไม่ใช่เขาเลือกจากการมีคนเก่งและมีเทคโนโลยีในความสามารถที่จะเป็นผู้ผลิตแทนเขาได้ พูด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 ปากจะฉีกถึงหูอยู่แล้ว
อย่างที่อาจารย์บอก ไม่รู้ฟังจริงๆนะฮะ
ใช่
อ่าดังนั้นก็คุณผู้ชมสำหรับเรื่องวัคซีนก็ใจเย็นๆก็เขากำลังดำเนินการกันอยู่
ฟังมดฟังหมอเขา
อ่า
หมอนครอย่างนี้หมอยงอย่างนี้ฟังเขาสิอธิบดีกรมโรคติดต่ออย่างนี้ฟังเขาหมอทวีสินซึ่งเป็นโฆษกโดยตรงฟังเขา
ฟังเขาไปฟังคนอื่น
จะไปอ่านทำไมกับอีพวกที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ช้าบ้าง เอ่อแทงม้าตัวเดียวบ้าง เอาเงินภาษีไพร่ไปแจกในนามเจ้าบ้าง
อ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
สุดแต่จะพูด
วุ่นวายไปหมด
เฮ้อ
โกหกตอแหลไม่เลิก
เอาอย่างนี้ถ้าฟังจากอาจารย์เนี่ยเราจะสื่อสารและอยากได้อะไรที่เป็นความจริงให้ฟังจากที่เขาแถลงข่าวทุกวัน
ฟังจากต้นตอที่เขามีอำนาจเกี่ยวข้อง
อย่าไปอ่านไปเรื่อยบางคนก็พูดไปขุดเว็บนั้นเว็บนี้ซึ่งบางเว็บก็โอ้
อืม แม้แต่ฟังเราเนี่ยก็อย่าไปพึ่งเชื่อเราไปเช็คที่หมอ
เนาะ
ว่าเราพูดตรงกับหมอไหมถ้าเราพูดไม่ตรงกับหมอก็จะไม่ต้องเชื่อเราเชื่อหมอ
สิ่งที่เชื่ออาจารย์เสรีได้แน่ๆก็คือว่าหนึ่งอาจารย์จะเตือนพวกเราเสมอว่ารักษาระยะห่างสองใส่หน้ากากอนามัยสม่ำเสมอสามล้างมือบ่อยๆ
ถูกต้อง
ดังนั้นแค่นั้นแหละช่วยดูแลตัวเอง
นี่เห็นไหม
อาจารย์มีสามอันตั้งอยู่เสมอ
เนี่ยก่อนที่จะแตะพื้นอ่ะยังไงก็ต้องฉีดก่อนแล้วข้ามือแตะยังไม่ได้แตะยังไม่ได้ฉีดไม่แตะ แล้วพอแตะเสร็จปั๊บทำไงอ่ะ
ล้างมือซะหน่อยอ่ะ
นี่ล้างมือ นะคะ เวลาคันจมูกพี่ยอมแสบจมูกนะ
เราให้มันยังยังมี
ไม่คือเนี่ยพี่เทยาเงี้ยแล้วก็แยง
แล้วก็ค่อยเกาอ๋ออย่างน้อยเชื้อโรคเขาก็ไปไม่ถึงเนาะ
เออซึ่งจริงมันมันแสบนะ
มันใช่มันจะมีกลิ่นที่แรงๆของ
มันแสบ
อ่า
แต่พี่มีความรู้สึกไม่เอาอะมือเปล่าๆเข้าไปแยงจมูกพี่ไม่เอาถ้าเกิดพี่คันจมูกนะพี่ต้องเอาเจลเนี่ยใส่มือแล้วเปียกๆเนี่ยใส่เข้าไปเลย
ที่เรากำลังพูดกันอยู่คุณผู้ชมนี่คือหลักการดูแลตัวเองของแต่ละคนใช่ไม่ประมาทถูกมันจะได้ช่วยกันลดนะฮะ
ไม่ประมาทการไม่ตก
อ่ะมาที่หกเรื่องดีกว่าที่วันนี้ทีมงานเขาเตรียมเอาไว้ให้อาจารย์ดราม่ามาดูเรื่องที่หนึ่งอาจารย์ดราม่าเดือดละครดังฉากข่มขืนเบลมเหยื่อซ้ำรังเกียจ
สองมุม
อ่ามีอาจารย์บอกมีสองมุมนะเดี๋ยวจะมุมที่หนึ่งคืออะไรมุมที่สองคืออะไรเดี๋ยวคุยกันอ่าเรื่องที่สองเพจดังโพสต์กัดหมอทวีสินปมวัคซีนมาช้าไม่มีผลกับคนไทย
เอาอีกละ เห็นไหมเรื่องวัคซีนน่ะ
เดี๋ยวต้องมาฟังว่าหมอท่านพูดอะไรแล้วอะไรไปจับประเด็นใช่อ่าสามเรื่องนี้เราพูดกันไปแล้วแต่ว่าเขาก็มายอมรับแล้วก็ขอโทษนะครับกะละแมประกาศขอยุติทุกบทบาทขอโทษไม่รู้กฎหมาย
แล้วคนมันไปตีความยังไง ประโยคหลังนี่แหละที่ทำให้คนไม่เชื่อเธอ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าประโยคหลังเนี่ยเธอไม่รู้กฎหมายข้อไหนบ้างนะครับเรื่องที่สี่อาจารย์ นักศึกษาโวยถูกห้ามชักธงแดงหนึ่งหนึ่งสองขึ้นเสาธงที่ธรรมศาสตร์รังสิต
ไปอ่านกฎหมายแหมจริงๆถ้าเกิดก็ให้พี่ดูก่อนพี่จะให้ปานเขาค้นมาว่ากฎหมายมาตราอะไรเป็นกฎหมายว่าด้วยเรื่องธงชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวปานมีมาเหมือนกันว่าเออธงชาติต้องอยู่ตรงไหนยังไงบ้างอ่ะเขาเขียนไว้มาอ่ะ
เขาเขียนไว้เลย นี่ธงชาติเก่าธงชาติขาดธงชาติสีซีดยังผิดกฎหมายเลย
เห็นไหมเดี๋ยวมีรายละเอียดว่ากัน
เออเพราะในธงชาติมันมีสามสถาบันหลักของชาติอยู่ในนั้น มันมีสีแดงเป็นชาติสีขาวเป็นศาสนาสีน้ำเงินเป็นพระมหากษัตริย์
ภาษาไทย
เพราะฉะนั้นเราต้องเทิดทูนสามสถาบันนี้
เนาะอ่ะไปเรื่องต่อไปเรื่องที่ห้าวิจารณ์สนั่นอาจารย์เดือดตำรวจกระทืบหมอม็อบสิบสามกุมภา
อันนี้ไปหาข้อมูลก่อน พี่ยังไม่สรุปไม่ yes ไม่ no
เดี๋ยวมามาให้อาจารย์ดูว่าเรามีข้อมูลบางส่วนมาให้เนี่ยอาจารย์จะเยจะโนหรือจะแนะนำอะไรใครยังไงเรื่องสุดท้ายอาจารย์ รับตรุษจีนชาวเน็ตฮาลั่นไก่ชื่อดังลงสนามไก่ไหว้เจ้าลูกค้าบ่นไม่ตรงปก นั่นนั่นคือภาพที่บอกและนี่คือภาพที่ได้ เออเดี๋ยวมาคุยในรายละเอียดกัน
เออ นี่ก็เป็นเรื่องของการโฆษณาที่ก็ต้องระวังนะถ้าเกิดทำอะไรเนี่ยนะจำไว้นะครับ
ครับ ครับ
การสื่อสารทำให้เกิดความคาดหวัง
อ่า
แล้วถ้าเกิดคนไม่สมหวังตามที่คาด การโฆษณาที่ดีๆสำหรับสินค้าที่เลวๆจะฆ่าบริษัท
นี่ไง เดี๋ยวกันเดี๋ยวมาคุยในรายละเอียดว่า สื่อสารผิดนิดเดียวหรือสื่อสาร overclaim นิดเดียวชื่อเสียงเสียหายเหมือนกันนะฮะอาจารย์ อ่ะมาเรื่องแรกเลยดีกว่าคุณผู้ชมดราม่าเดือดแบนละครดังต้องบอกอย่างนี้ คุณผู้ชมละครช่องสามนะครับชื่อเรื่องว่าเมียจำเป็นนำแสดงคุณไม้นำแสดงโดยคุณไม้วริศแล้วก็คุณพายลินลดาฉากที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักเนี่ยอาจารย์จนเป็นแฮชแท็กว่าแบนเมียจำเป็นแล้วก็ แฮชแท็กข่มขืนผ่านจอพอกันทีเป็นฉากที่นักแสดงชายเนี่ยทำท่ารังเกียจและเขาเพราะว่าเข้าใจว่านางเอกเนี่ยถูกข่มขืนโดยทิ้งดอกไม้ที่ซื้อมาเพื่อจะเยี่ยมและไม่ยอมแตะต้องตัวนางเอกเพื่อกอดเลยอาจารย์นำเสนอแบบนี้เอายังไงดีอาจารย์เอาแค่นี้ก่อน
หนังจีนมีเป็นร้อยเรื่องเลย
ที่ทำแบบนี้
หนังจีนมีเป็นร้อยเรื่องเพราะคนจีนนี่เขาถือมาก
ครับ
แล้วบางทีผู้หญิงเองเนี่ยไม่ต้องให้ผู้ชายมาดูถูกนะ
ครับ
ผู้หญิงก็ดูถูกตัวเองเลย หนีไปจากผู้ชายก็มี ไม่ยอมจะแต่งงานกับผู้ชายก็มีเพราะเขาถือเขามีราคีไง
อ่า แต่ในยุคใหม่เขาบอกว่าผู้หญิงที่ถูกข่มขืนเราคือเหยื่อต้องเห็นใจเรา
อ่ะ ถูกต้องอันนั้นนะแต่ทีนี้
ครับ
ถ้าพูดถึง ที่พี่บอกสองมุมนะ
ครับ
มุมหนึ่งก็บอกก็นี่คือก็สะท้อนความเป็นจริงไงผู้ชายอย่างเงี้ยมี
อ่า ผู้ชายอย่างนี้มีจริงๆในสังคม
อ่า
อ่า ก็อาจจะบอกว่าดังนั้นละครเรื่องนี้สะท้อนความเป็นจริงในสังคม
ว่าผู้ชายอย่างเงี้ยมี
มี อ่า
ซึ่งถ้าเกิดจะพูดถึงประโยชน์มันก็คือ มันเป็นประโยชน์ให้ผู้หญิงระมัดระวังตัวนะว่า
อ่า
ถ้าตัวเองเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยจะเจอปัญหานี้
อ่า
ใช่ไหมคะ
มันจะเกิดขึ้นได้
อ่าแต่ผู้ชายบางคนก็ถือว่าเฮ้ยแฟนตัวเองเป็นเหยื่อไปโทษไม่ได้เพราะฉะนั้นเห็นใจแทนที่จะรังเกียจ
เข้าใจอ่า ต้องเข้าใจ ถูกต้อง
อ่า แต่บางคนเขาก็บอกว่า ฉากที่ผู้หญิงซึ่งเป็นเหยื่อโดนผู้ชายดูถูกอย่างเงี้ยไม่ควรนำเสนอ
ครับ อ่า
เพราะมันจะเป็นแบบอย่างทำให้เด็กผู้ชายหลายคนที่ดูแล้วเกิดไปเลียนแบบผู้ชายคนนี้และผู้หญิงที่เป็นเหยื่อที่น่าสงสารก็จะถูกรังเกียจเห็นไหมมันสองมุมอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมมุมหนึ่งก็คือเฮ้ยบอกให้เลยนะในความเป็นจริงผู้ชายอย่างนี้มีนะ
ครับ
ส่วนอีกอันหนึ่งเสนออย่างนี้เดี๋ยวผู้ชายก็ดูถูกผู้หญิงที่โดนข่มขืนซึ่งเป็นเหยื่อมันก็แย่อยู่แล้วมาโดนดูถูกอีกมันยิ่งแย่ไปใหญ่
อืม
มันอยู่ที่เราว่าเราเองนั้นเนี่ย จะเชื่อมุมใด ถ้าไปถามผู้กำกับไปถามผู้เขียนบทเขาจะต้องอยู่มุมแรก
ครับ
ก็นี่คือความจริงก็ต้องเสนอ
ว่ามันมีอยู่จริง ละครมันต้องสะท้อนเรื่องจริงของสังคม
แต่คนที่กลัวการเลียนแบบเพราะคิดว่าสื่อเป็นครู
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ดูแล้วผู้ชายเกิดเลียนแบบขึ้นมาผู้หญิงจะซวยเขาก็ไม่ต้องการให้เห็นแบบนี้นะครับแต่ถามว่าจะบังคับให้เขียนบทว่าผู้ชายต้องเห็นใจผู้หญิงโดนสิ ก็บางทีเรื่องบางเรื่องมันไม่
ไม่ มันไม่เป็นครับอ่า
มันไม่ไปทางนั้นน่ะ
มันก็เกิดขึ้นได้ อ่านั่นคือในในเรื่องที่ผู้ชายรู้สึกว่าผู้หญิงโดนข่มขืนแล้วเป็นยังไง ฉากนี้มันจบด้วยนางเอกเนี่ยอาจารย์ไม่ขอตรวจร่างกาย เพราะคิดว่าตัวเองถูกตัดสินไปแล้ว และเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองบริสุทธิ์อยู่จึงไม่ตรวจเป็นการประชดพระเอก ซึ่ง เขาบอกแทแทนที่จะนำเสนอว่าเมื่อผู้หญิงเจออย่างเงี้ยการตรวจร่างกายเป็นการเป็นความจำเป็นด้านกฎหมายด้วยซ้ำ
ก็นี่เราไงเราเขียนบทไง
อ่า
แต่อิสรภาพของคนเขียนบทเขามีไหมอ่ะ
เขามีสิทธิ์ว่าจะให้นางเอกเลือกทำหรือไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
คนประชดมีนะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม คือบางคนเขาก็ประชดบางคนเขาก็อ้าวตรวจให้มันแล้วแล้วไปมันก็มี
ครับ แต่พอฉากนี้มันเกิดขึ้นอาจารย์ ทั้งอย่างที่อาจารย์บอกมันมีสองแง่สมมติแต่ปรากฏว่าในโลกออนไลน์ก็โอ้โหเสียงกลด่าเสียงต่อว่าเยอะแยะไปหมดเลย จนเหมือนผู้จัดต้องออกมาขอโทษขอโพยแล้วก็อธิบงอธิบายกันแหละฮะ
ก็ดีแล้วที่เขาขอโทษดีกว่าที่เขาจะแถ
ครับ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยคนก็ไปพูดว่า เอ๊ะหรือว่ามันเป็นการโปรโมท เพราะว่าพอคนพูดถึงเยอะๆ ใครใครที่ไม่เคยรู้จักก็รอดูว่าเอ๊ะยังไงเพราะต่อจากเนี้ยมันเหมือนเป็น อี พี ผู้จัดเขาบอก อี พี หน้ามันต้องมาดูนะ อีผู้ชายคนนี้มันจะแก้ตัวแล้วมันจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองแล้ว
มันก็แล้วแต่จะคิดไปได้
อาจารย์เอาจริงๆอ่าถ้าถ้าเป็นเรื่องโปรโมทก็ทำให้เสียหายเนอะอาจารย์เนาะ
แต่ถ้าเกิดการโปรโมทอย่างนี้พี่ว่าไม่ดีหรอก ไม่ดีหรอก
อาจารย์ก็ถามอาจารย์หน่อย ละครเนี่ยมันควรจะทำหน้าที่ชี้นำสังคม หรือสะท้อนสังคมเพราะเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วสองแบบนี้
มันทำได้ทั้งสองอย่างแล้วแต่เจตนาของผู้เขียน
อ่า
ผู้เขียนบางคนเขาบอกว่าฉันไม่ใช่ครู
อ่า
เพราะฉะนั้น ฉันไม่อยากจะสอนใคร ฉันเป็นกระจก
อ่าให้คุณเห็นเฉยๆ
อ่า
อือหือ
แต่บางคนเขาบอกว่ากระจกอะนะ
ครับ
เอาผ้าปิดซะบ้างก็ได้ ใช่ไหม
มันไม่ต้องเห็นชัดขนาดนั้นก็ได้
เออ อย่างวันไหนเราเป็นสิวเราก็ไม่อยากจะส่องกระจกใช่ไหมล่ะ
เราเลือกเราเป็นสิวแล้ว ก็อย่างที่อาจารย์บอกคุณผู้ชม คือมันเป็นเรื่องของสองมุมมองที่แท้จริง
ใช่
แต่อาจารย์ครับ ถ้าใครเป็นแฟนละครเนี่ยก็จะเห็นว่าฉากข่มขืน ฉากที่พระเอกปั้มนางเอก ตัวร้ายปั้มนาง มันมีอยู่ในละครไทยมันนานมากแล้วอาจารย์
แต่
ครับ
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องผู้ร้ายอันนี้เป็นพระเอก
อ่าอา
ปัญหาอยู่ตรงนี้
อาจารย์จะบอกว่าปกติถ้าเป็นผู้ร้ายคือคนไม่ดี
ถ้าเกิดเป็นผู้ร้ายข่มขืน
อ่า
นะคะหรือใครข่มขืนก็แล้วแต่แต่สมมติเรื่องนั้นเนี่ยคนที่เป็นแฟนกับพระเอกแต่เป็นแฟนกับนางเอกแต่สุดท้ายไม่ใช่พระเอกนะ
ครับ อ่า
เป็นผู้ชายชั่วร้ายที่นางเอกจะต้องเป็นคู่มั่นเนี่ยนะคะและแสดงความรังเกียจคนจะไม่ว่าละครเรื่องนี้เลยค่ะ
เพราะมันเหมือนตัวนี้มันถูกทำให้คิดครับ
อ่ะสมมตินะ สมศรีเป็นแฟนกับสมชาย
ครับ
แต่สมชายเนี่ยเป็นผู้ชายที่ร้ายแต่เนื่องจากว่าพ่อแม่รู้จักกันสมศรีกับสมชายก็เลยเป็นคู่หมายคู่มันคู่หมายกันแต่พระเอกจริงๆคือสมพงษ์นะคะเพราะฉะนั้นพอนางเอกโดนข่มขืนและสมชายแสดงความรังเกียจนะคะซึ่งคนที่เห็นใจก็คือสมพงษ์ละครเรื่องนี้ไม่โดนด่าค่ะ
อ่าเอามา อ่า มันถูกคาดหวังอยู่แล้วว่าสองคนนี้ต้องคู่กัน
และอีกอย่างหนึ่งคนที่รังเกียจคือผู้ร้ายไงไม่ใช่พระเอกแต่พอเอิญเรื่องนี้คนที่ดูถูกนางเอกเป็นพระเอกคนเขารับไม่ได้
อืม
คือพระเอกจะต้องเป็นพ่อพระ
ก๊อฟเนี่ยเป็น ก็เป็นคอละครก็ชอบเห็นนะฉากแบบ มันหนึ่งเรื่องหนึ่งละครมันต้องมีสักฉากหนึ่งอะมันเหมือนเราก็เคยชินเราเรารณรงค์ได้ไหมอาจารย์
เขารับไม่ได้ที่พระเอกจะไม่ใช่พ่อพระ
เนาะเป็นการคาดหวังของผู้ชม
พี่บอกแล้วไง ถ้าสมชายเป็นผู้ร้ายแต่สมชายเป็นคู่มั่นกับนางเอกนะและนางเอกโดนข่มขืนแล้วสมชายแสดงความรังเกียจคนจะไม่ว่าอะไรเลยเพราะสุดท้ายนะนางเอกกับสมชายก็เลิกกันและตอนจบเนี่ยนางเอกก็ไปได้กับสมพงษ์ถูกไหมคะ
ใช่ ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่อง
อ่าแต่บังเอิญคนที่รังเกียจนางเอกในเรื่องนี้เป็นพระเอก
อืม ครับ
เขารับไม่ได้
เอาจริงนะที่เรากำลังพูดกันอยู่ที่ก็พยายามจะอธิบายคือหลายครั้งเนี่ย ในหนึ่งละครหนึ่งเรื่องมันจะมีฉากความรุนแรงหรือความรุนแรงทางเพศอย่างเงี้ยเกิดขึ้น เราก็รณรงค์กันมาหลายยุคหลายสมัยมันถึงขั้นว่ามีมีฉากหนึ่งของละครเรื่องหนึ่งที่มีอย่างนี้ละครเรื่องนั้นก็ได้รางวัลละครยอดเยี่ยมอะไรกันยอดนิยมอย่างนี้เลยอาจารย์
คือให้พระเอกเป็นพ่อพระไว้ก็แล้วกัน
เอางี้อาจารย์ก็บอกว่าละครเนี่ยมันแล้วแต่มุมมองของผู้เขียนและผู้กำกับบางเรื่องอาจจะชี้นำบางเรื่องอาจจะสะท้อนสังคมแต่อย่างไรก็ตามถ้าอยากโดนด่าให้น้อยที่สุดพระเอกต้องเป็นผู้พระเออเป็นพ่อพระ
ใช่ พ่อพระ
ต้องไม่เป็นแบบนี้
ก็เมื่อก่อนเนี่ยมีการทำหนังเรื่องตีใหญ่
ครับ
นะคะ ทีนี้ ตีใหญ่ตามประวัติเรื่องจริงนะคะเขาเป็นผู้ร้าย
อ่า
นะคะ ทีนี้ละครเนี่ยให้ฉัตรชัยเล่นเป็นพระเอก
โอ
ให้ได้เป็น้ให้ได้เป็นตีใหญ่
อ่า
แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยเล่นเป็นตำรวจที่มาจับตีใหญ่คนด่ากันพี่บอกกลับกันสิคะ ให้ฉัตรชัยไปเล่นเป็นตำรวจ และให้คนอื่นมาเล่นเป็นตีใหญ่
คนก็จะไล่ตามเชียร์ตำรวจ
รับรองว่าจะไม่โดนด่าแต่นี่พอพอฉัตรชัยมาเล่นเป็นตีใหญ่คนก็เชียร์ฉัตรชัยเรื่องคนหลายคนก็บอกนี่คุณให้ประชาชนไปเชียร์ผู้ร้ายได้ยังไงก็ทำไงได้อะก็พระเอกเล่นนะ
ก็เขาหล่อใช่ เอาอย่างนี้อาจารย์งั้นเราจบอย่างนี้มาดูละครเนี่ยดูเอาสนุกไปเลยไม่ต้องไปหาสาระอะไรกับมัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า ยังไงดีอาจารย์ในนี้สรุปไง
เราดูสาระแต่เราต้องเข้าใจ
อ่า
เราต้องเข้าใจผู้เขียนบทเราต้องเข้าใจคนทำแล้วเราก็ต้องเข้าใจผลที่มันจะได้ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราล่ะเป็นคนเลือก นะคะบางอย่างเราดูเพื่อเรียนรู้บางอย่างเราดูเพื่อเลียนแบบบางอย่างเราดูเพื่อหลีกเลี่ยง
ครับ อ่าถ้าดูแบบนี้หนึ่ง เราสนุกแน่ๆกับสองเราจะได้เรียนรู้ หรืออะไรอย่างอย่างใดอย่างที่เรา
คือเราจะเรียนรู้หรือเราจะหลีกเลี่ยง
ใช่นะครับดังนั้นก็แล้วแต่ดูจะได้สนุก
คือมันมีนะเรียนรู้เฉยๆเรียนรู้แล้วเลียนแบบเรียนรู้แล้วหลีกเลี่ยง
ครับ อ่าหลีกเลี่ยงแล้วแต่เลยซึ่งถ้าคุณคิดได้แบบนี้ก็จะดูละครสนุกเนาะไหนคุณผู้ชมทางบ้านส่งข้อความอะไรมาไหนดูซิไหนดูซิเรื่องละครเนี่ยครับดูละครเรื่องนี้แต่ดูย้อนหลังค่ะยังดูไม่ถึงตอนนี้ดูละครมาหลายเรื่องต้องทำใจค่ะบางเรื่องเขียนให้นางเอกดูโง่ดูแล้วขัดตา ชอบอ่านที่คนเขียนวิจารณ์ค่ะก็ตรงกับที่อาจารย์พูดเนาะอาจารย์เนาะ
แต่เวลาที่นางเอกโดนใส่ร้ายนะคะ
ครับ
พระเอกที่เคยฉลาดทุกเรื่องนะจะโง่เรื่องนี้
จะโง่ทันทีอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาโง่เลย
คือเชื่อเลยเชื่อเลย
เนาะ
คือเมื่อก่อนเป็นคนอู้มีพินิจพิจารณาฉลงฉลาดนั้นรู้อัตทันอะไรไปหมดแต่พอมีคนมาใส่ร้ายนางเอกแค่นั้นน่ะพระเอกโง่ทันที
โง่ฉับพลัน <laughs> อยู่ๆก็โง่
เชื่อในในสิ่งที่เขาใส่ร้ายนางเอก
อ่ะเบรก จริง เบรกกันครู่หนึ่งก็เรื่องละครเรื่องนี้อาจารย์อธิบายดีแล้วนะครับก็คือว่าดูเอาสนุกแต่สนุกอย่างเดียวไม่ได้เราต้องจะรู้ว่าเราจะดูแล้วเรียนรู้หรือเลียนแบบอย่างนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าว่าด้วยหมอทวีสินโดนเพจดังกัดเขากัดเรื่องอะไรและจะไปทิศทางไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันสักครู่เดียวครับ